วันหน้า
พี่ดูนะ มันจะแห้งไปเลยมันจะแบบ สมมติว่าลูกสามี
ไม่เข้าคอเนาะปกติมันต้องเข้าคอปะ
ใครๆก็ตามที่สามีไปได้กอล์ฟ
สเปรย์บางอัน
ตัวคนเรากำลังจะออกไปข้างนอกต่างๆใช่ไหมคะ
สเปรย์บางอันจะสูงเข้าคอเราเลยน้อง
ตัวนี้พี่สามารถฉีดปุ๊บแล้วพี่ก็เดินออกมาได้เลยฉีดห่างออกมา ยี่สิบ เซนแต่เอาเอาตามที่เราสะดวก คือตัวนี้มันจะให้ความชุ่มชื้นด้วยเนอะอย่างที่หนูบอกนะคะเนี่ย
ผีจีนเริ่มเมื่อยแล้วนะ
ผีผีจีนเดินวนไปวนมา
ผีจีนเริ่มเมื่อยแล้วนะคุณหนู
เห็นปะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะพี
แล้วมันมันแห้งไปเลยทิชชู่มาหน่อย
เอ บวกบวกบวก
ง่ายกว่ามา
น้องอ้อมเมื่อกี้เนี่ยเออ ฉีดเสร็จล้างมือไหม
นี่อะทิชชู่ไม่เปียก
อืม
ใช่
เพราะว่าความละเอียดของเขาเพราะฉะนั้นมันจะไปแบบทุกอนูจริงๆ พี่ดูถ้าไม่งั้นน่ะมันเปียกแล้วแต่ว่ามันไม่เปียก อะ
แล้วน้องอ้อม
อ่า
แต่หลังกล้องนี่เปียกแล้ว
เราก็หลบออกกันสิสองคนจะไปยืนเอาพัดลมมัน
หันมา หันมาคือน้องอ้อมคือผม
เราก็หยด
ผมหยดเป็นน้ำแล้วตอนเนี้ย
ดูนะ
แดดละ
เออ
เนี่ยอ๋ออันนี้หนูฉีดใกล้เลยมีความชื้นขึ้นมาหน่อยเขาให้ฉีดห่างหน่อย
อ่าประมาณ
อ๋อเอาแผ่นใหม่มาอันนี้ไม่ตากยังไงก็ไม่ไหม้แล้วนะ
อุ้ยไม่แห้งเลยเอ้ยไม่เปียกเลย
แล้วหอมอ่อนๆอ่ะ
ใช่
อันนี้นะ
ชอบกลิ่นมากเลยอ่ะ
คือเพื่อนๆคะเขาไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอม
ดูดิ
เออเข้าน้ำหอม
ทุกผลิตภัณฑ์แปลว่าไม่ว่า จริงๆลูก
เนี่ย
อีกอย่างหนึ่งคือลูกพี่ปูชอบว่ายน้ำเตะบอล
หอมอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วบังคับให้ใช้กันแดดไม่ยอมใช้
อ่ะฮะ
มันฉีดได้ทั้งตัวทั้งหน้าปะ
เพราะว่ามันเหนียว
ฉีดได้
แต่พอแบบเราเจอสเปรย์แบบฉีดอ่ะ
อย่างนี้ก็เลยใช้
พี่ผม
ใช่
หน้าคุณบุ๋มฉ่ำเลย
อยากลอง อยากลอง ฉีดให้หน่อย
ฉีดใส่หน้าน้องอ้อม
บุ๋ม
อย่ามา
น้องน้องอยากลองเฟี้ยงกระป๋องใส่หน้าเลยจ้า
อ่ะน้องนั่งนะคะเดี๋ยวพี่แต่งหน้าให้นะคะ
บวมเลยนะ บวมเลยนะน้องอ้อม
ไม่แล้วพี่ปู
รบกวนกั้นหายใจค่ะ
บวมบวมเลยนะน้อง
แล้วพี่ปู
พี่พี่ปูคะหยุดนะคะรบกวนน้องอ้อมกั้นหายใจนะคะหนึ่งสองสามแปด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 
ยาวเยอะไป
ไม่ใช่ หัวเราะเลยนะ
หน้าเปียกไหมล่ะ ไม่เปียก
ช้ำ
ไม่เปียกเลยไม่
อุ้ย
แล้วมีความ
เปียก
หน้าเงาดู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 
เงา โอ้ยดูดิ
หน้าเงาดูดิ อุ้ย
ดูดูตรงนี้
มันไม่เปียกนะจริงๆไม่เข้าคอด้วยค่ะไม่
สเปรย์เงาเอ้ย
เอา
เข้าคอ
ใช่ปกติมันจะแสบคอเนาะ
งี้ อ่ะลง
อืม
ปกติมันจะแสบคอนะ
หอม
รบกวนเรียนเชิญมา
น้องเนาะ ฮะอะไรนะ
ต่อให้คุณแต่งหน้าแล้ว เมคอัพคุณก็จะไม่ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอซูมก่อน
อ่ะนั่งเชิญรบกวนเชิญนั่งค่ะ
เอามัน
ซูมด้วยนะคะ
มันมันยากนะเดี๋ยวมันไม่
พร้อมยังคะ หนึ่งหลับตาลูกหลับตากั้นหายใจค่ะหนึ่งสองสามหมูเด้งเด้งเด้งเอ้าเด้งเด้งเด้งเอาหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง
อุ้ย
เป็นไง
ฉ่ำไหม ไม่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
นี่ขนาดหน้าดำมากยังฉ่ำเลยตรงเนี้ยดูดิ
ไม่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เนื้อสัมผัสของเขา
มันกล้า
เหมือนลมพัดผ่าน
โอ้โห
โอ้โหจะลงพักผ่านแล้วไงต่อครับ
แต่มันเติมเติม
มันเบามากมันไม่รู้สึกว่าเราฉีดสเปรย์เข้าหน้า
จริงๆ
จริงดูดิมันแบบขอโทษนะคะมันไม่แบบ
จริง
หนู
เหนียว
ๆใช่ปะ
จะบอก
เลยอ่ะโอ้
ไม่จะบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเป็นหมอกควันเยอะๆนะคือมันไม่มีอายน้ำเข้ามาในหน้าเราเลย
ใช่ มันละเอียด
แสบตาไหมแสบตาไหมต้องถามก่อน
เนอะมันละเอียดไม่เลย
อ่ะเดี๋ยว
มันละเอียดมาก
เข้าปากไหม
ยังไงเดี๋ยวพี่ปู
ไม่เข้าปาก
ไม่เข้าปากเลย
แล้วกวนลืมตาเดี๋ยวหนูฉีด
เนื้อเบามากทุกคน
ว่าแสบหรือเปล่า
เอ๊ะยังไงคะ
เมื่อวานยังเข้าข้างกันอยู่เลย
จริง แล้วหน้าเงาเห็นปะหน้าเงาเนาะน้องเนาะ
เรื่องเงาเลย
ใช่ใช่
เลิศมากกันแดดอ่ะ
เลิศ แล้วขวดละแค่ร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
ไม่อันเนี้ยพี่ปูขอบอกว่า
สเปรย์กันแดดอ่ะ
บางแบรนด์อะถ้าเพื่อนๆเห็นนะขวดอาจจะใหญ่กว่าแต่พี่ปูอะไปเทียบดูแล้วคือปริมาตรเท่ากันเป๊ะค่ะ
ใช่ ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร
ถูกต้อง
เขาอัดแน่นเพราะว่าเขาแบบมันเล็กไง
นะคะ
มันมันเล็กมันก็เลยไม่จำเป็นต้องทำ
อนุภาคเขาเล็ก
จะบอ
เป็นขวด
ใช
กว่า
ไซส์ใหญ่
่
กันแดดต้องมี
พี่บุ๋มสี่แสนแล้วนะ
ว้า
แชร์ตั้งแปดร้อย
ว แชร์แปดร้อยอีกสองร้อยแชร์
ใกล้แล้วอีกสองร้อยแชร์เร็วมากค่ะ
คุณแม่หนูจริงๆนะ
ตะกร้าแปดจะมานะคะ
วันนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรตอนนี้หนูขอเชียร์ให้ซื้อกันแดดตัวสเปรย์ของเขาหนูขออนุญาตเชียร์ได้ไหมเพราะว่าตัวกันแดดเนี้ยต่อให้พี่บอกเอาพี่หนูพี่คงไม่ได้เอาไปฉีดนะพี่มีตัวที่ใช้ประจำเอาไปฉีดตัวเติมระหว่างวันกำลังจะลงไปไหนทำอะไรปุ๊บขอฉีดแขนฉีดขามันง่ายมากกว่าการที่พี่พอมันขวดเล็กแบบเนี้ยการใส่กระเป๋าต่างๆมันง่ายมากๆแล้ววันนี้ราคาคือไม่ถึงสองร้อยบาทราคาเขาดีมากๆนึกออกไหมคะเนี่ยราคาเขาดีมากๆอันนี้คือตัวหนึ่งเลยที่วันนี้หนูต้องโดนแน่ๆเพราะหนูว่าเป็นคนที่ชอบตัวสเปรย์แบบสเปรย์กันแดดแบบนี้เพราะว่ามันง่าย เพราะว่าหนูเวลาไปเดินออกแดดอะหนูโจ่งแจ้งมากนะหนูแบบเดินเปิดเผยไม่ค่อยจะปิดเปิดอะไรเท่าไหร่ก็คือเดินฉ่ำแต่วันนี้อันนี้ราคาเขาดีจริงๆสำหรับตัวสเปรย์กันแดด พี่ไปไหนมาคะแอบหลับเหรอ
พีทเหรอ
พอขึ้นเครื่องบินไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ เอ้ยใช่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรมันขึ้นไม่ได้ต้องหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
มีคนมาทวงครบแล้วค่ะ
อุ้ยไวมากอ่ะ
ไวมากไวมาก
ไวมาก
ไวมากจริงๆ
ไวมาก
มา
สงสัยพี่ลบออกแล้วเนาะ
ทุกคนอย่างที่บอกตอนนี้
คุณบุ๋มมี
สินค้าที่ขายดีที่สุดคือ
คุณบุ๋มนะมี
cleansing balm นะครับ ซึ่งไอตัว cleansing balm ของเขาเนี่ย
พี่ลบออกไป แล้ว
ก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆในหมวด cleansing ใน TikTok Shop ด้วย ทีนี้ถ้าใครจะเอาอ่ะมัน
ปล่อยก่อน แล้ว
มันคือตะกร้าเบอร์ แนะนำให้ซื้อตัว cleansing เบอร์สี่นะไอ้ตะกร้าเบอร์ห้านะครับ ตะกร้าเบอร์ห้าซึ่งปกติราคาเนี่ยจะได้แค่หนึ่งกระปุก แต่วันนี้ตะกร้าเบอร์ห้าตัว cleansing เนี่ยจะได้สองกระปุกในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ซึ่งปกติสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ราคาดีมากยังมีคนกดเรื่อยๆอยู่เลย
ดีอ่ะกันแดดไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ใช
จริง่กันแดดดี
กันแดดดีมาก
พี่ปูบอกได้เลยว่าหาไม่ได้
อ่ะ เบบี้ทีพี่พียกกล่องตัวเบบี้ทีมาสักตัวหนึ่งค่ะเบบี้ทีค่ะ
Baby Tree ครับ
ห้าตัวตามสัญญาค่ะสามสิบเก้าบาทไปค่ะ
ห้าตัวค่ะสามสิบเก้าบาท
อุ้ย ทุกคนเตรียมตัวนะคะ
ไปแล้วค่ะห้าตัว
เปิดแล้วเหรอ
หมดค่ะ
อุ้ย
หา
เร็วมาก
เซียววิ
อุ้ยไม่ทันอ่ะ
challenge ต่อไปคือกี่ใจคะ
รอบนี้ไม่ทันอ่ะ
กี่ใจ
challenge ต่อไปขอที่หกแสนใจขึ้นอีกแสนแปดเท่านั้น
แปดแสน
แล้วก็ขอแค่ เอ่อ
หมด
ร้อยแชร์พอร้อยแชร์พอครับ ขอหัวใจเป็นหกแสนแล้วก็หนึ่งร้อยแชร์นะครับ มา เรามาถึงผลิตภัณฑ์ตัวต่อไป
อันนี้อันไหนอันนี้ป่ะ
ตัวต่อไปของเขา
หรืออันไหนอะ
eye cream ได้ eye cream เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดังมากของเขา
eye cream หนูใช้อยู่ อยู่ในห้องน้ำที่บ้าน อันนี้หนูใช้ รอบก่อนที่มาไลฟ์เขาจะมีตัว cleansing balm และตัว eye cream มา หนูเอา eye cream ไปใช้เรียบร้อยแล้ว เพราะตัว eye cream เขานี่ขวดเขิดก็ดีมาก ดูนี้นะปึ๊บ
ตะกร้ามันจำกัดนะคะ มันเลยหมดไวนะคะ
อะไรหรอ มันมี
eye
เอบีทีเมื่อ
ห้าเองแม่
eye cream มาแล้ว
กี้เนี้ยใช่ค่ะ
ไหนไอ้ใบมันอะพี่พีทเอาทับอะนี่ เนื้อเขาเป็นอย่างนี้แล้วเนื้อเขาดีด้วย ตัวของ eye cream เขาอะนี่ปะทับปะนี่ปะคะใช่
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะ ตัวนี้นะโหพูดยากมากอะ
จริง
มันมันเป็นคำพูดที่พูดยากมากมีไมเซอรัมมามีไฮยอม
อย่างเงี้ย
พูดยากจังเลยอะแม่
ไอ้หยำไอ้หยำคืออะไร
มา
คือมันเป็นห้าอ่ะพี่พีทพูดดิ
จะบอกงี้ครับว่า
เนี่ยฉ่ำมาก
ตัว eye cream เขาอะอย่างที่บอกว่าเหมือน cleansing เลยเป็น Product ชูโรงของเขานะ
ดีมาก ดีมาก
ในหมวด eye treatment
อุ๊ย
เขาอะจะอยู่
อีบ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 
ติดเสมอ
อะไรของมัน
เบอร์รูรูขุมขนหาย
เห็นไหม
อืม
อันนี้
อืม
เออ
ยังมีเห็นรูขุมขน
อืม
พี่รูขุมหาย รูยังมีอยู่ดู เห็นปะเห็นชัดปะนี่ไง ไม่มีรูขุมดูดิข้างนี้ยังเห็นรูขุมขนนี่ หายไปไหนอะเพราะมันชุ่มชื้นมากแล้วมันแบบ เนี่ยมันเคลือบผิวเราแบบนี้เลยใต้ตา
อยู่ซะอย่าง
เขาก็ตกใจ
ดูดิ อาจับฝั่งสองฝั่งรู้สึกได้ ดูดิอาจับนี่จับนี่
แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย
ไหนคะพี่บุ๋ม
อันนี้ไม่ได้ทาแห้งเอาดิ
อุ้ยจริง
มันเคลือบผิวไปเลย
อันนั้นแห้งมาก
นี่คือถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างนี้เดี๋ยวมันไม่เห็น
ต้องกด ตัวนี้ต้องกด
ข้างนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ยังมีรูขุมขนเห็นปะ
อันนี้มันคืออะไรเซรั่มไอ้โม
ถ้าตรงนี้ยังนี่ก็มีเนาะ
อะไรอะ
เซรั่มปะ
ดึงอันนี้แทนได้ไหม
เซรั่มใช่ไหม
ดึงอันนี้นะ นี่แทนร้าน
เนื้อเขาแบบ eye cream อะมันจะมาแบบ
ในร้านเขานั่นแหละ เอาลงก่อนได้ไหม
บางเบาเบาๆมากไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องให้ความชุ่มชื้นหนักๆ
อ่ะไม่
เขาจะไป
เนาะ
อันนี้คือในร้าน
ขายนอกไหนวะ รอ เราก็เลยไม่กล้า
อุ้ยมัน
แต่เราเอาของเขาไปใช้จะกดได้ปะ
ดูดิ รูขุมขนไปไหนอะแม่
ดึงดึงอันนี้เป็น open pan แทนได้ไหม
เนี่ยมี เห็นปะ
เอาเอาตะกร้านั้นลงก่อน
ดีมาก
เลิศ
ดึงนั้น
ดีมาก ดูดิ คือมันเห็นเลยว่ารูขุมขนมันแบบมันถูกเบลอไปเลยอะ
วิ
eye cream เขาดีมาก อันนี้หนูใช้อยู่ มันวางอยู่ในห้องน้ำชั้นบน อันนี้จริง ๆ นี่ถ้าให้ใครเดินไปในบ้านเราไปดูไปดูให้ไปดูห้องน้ำชั้นบนได้นี่คือให้ไปดูแล้วเนี่ย
จุ่มพี่จุ๋ม
จ๋า
พี่หมู
นี่
พี่เกดนะ เกดล็อกแป้งใช่ไหม
มันดีมาก eye cream ดีมากค่ะ อยากซื้อ eye cream คู่กระปุกส้มเดี๋ยวมันจะมีโปรที่มันซื้อคู่หลายอันมาก อันนี้แสดงว่าพี่ใช้จริงอยู่ใช่ไหม แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปุ๋มพี่เจิม
โอ๊ะ
หมุน
ดู
พี่จุ่มทำไง
ดึง คุณพระ
หมุน
เพิ่งรู้ว่ามันง่ายขนาดนี้นี่เองนึกว่าเป็นฝาดูนะพี่นึกว่ามันเป็นฝา
เราก็คิดว่าเราเป็นฝาเหมือนกันอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
บิด
นี่แค่นี้
จึ๊บไม่ต้องไม่ต้องดึงอย่างเงี้ย ดูดิ
สิบห้ากรัมมาเยอะนะแล้วก็วิธีการทา eye cream ที่ถูกต้องอันนี้คือคุณหมอบอกมาเราปกติเวลาเราทา eye cream บางคนจะทาแค่ใต้ตาถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ผิดเพราะว่านอกจากใต้ตาเราที่ต้องการความชุ่มชื้นแล้ว จุ่มทาตอนนี้ไม่ได้ เปลือกตาเราด้านบนก็เป็นสิ่งที่ต้องการทา eye cream เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาที่ทา eye cream ที่ต้องทาใต้ตาและเปลือกตาตรงนี้ด้วยอย่าลืมทาบนนี้ด้วยเพราะปัญหาว่าพอเริ่มอายุเยอะขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนังตามันจะตกหนังตามันเหี่ยวเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทาตรงนี้ไงเรา
ตก
อืม
เอาแต่เน้นว่าใต้ตากับรอบดวงรอบหน้าเฉยๆเนาะนึกออกไหมซึ่งอันเนี้ยมันให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากมันช่วยเรื่องของความกระจ่างกระจ่าง มันมันพูดยากนิดนึงหนูอาจจะต้อง
นี่ไงพี่คนบอก พี่จุ่มทาตอนนี้ไม่ได้พี
ใช่หนูก็บอกแล้วว่าทาตอนนี้ไม่ได้แล้วผิวมันนิ่มแบบมันนุ่มขึ้นมาอ่ะพี่พี่หมูลองจับผิวสองข้าง
่
ดีอ่ะ
ข้างนี้จะอันนี้หน่อยอ่ะ สองฝั่ง
อุ้ย
อย่าหนูทาครึ่งหนึ่ง
ของเขาดีหมดเลยจะบ้าไปบุญบาป
เห็นปะ อีกข้างหนึ่งจะมีความแบบยังแห้งแต่ข้างนี้มันจะมีความแบบ
ถูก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 
ชุ่มชื้นมากๆอันนี้
ถูก
โอเค
คือหนูไม่ได้มานั่งคิดเองนะว่ามันเกิดขึ้นอะไรเพราะว่าหนูว่าอย่างที่หนูบอกว่าหนูเคยไปแก้
ปัก ปักอันเดิมให้หน่อยครับ
ไม่กล้ามือฝั่งนี้ดู
ตามาสองมาสองรอบสามรอบเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ดีอ่ะ
หมอเขาเตือนเลยว่าเวลาทา eye cream อะหมอผิวหมอหมอ
ที่ไปไหนละ
เขาบอกว่า อย่าทาแค่ใต้ตานะต้องทาเปลือกตาด้วยแล้วหมอหนูเป็นหมอที่แบบไม่ ไม่เน้นขายของ
เด็กอายุสิบห้าใช้ได้ไหมคะ
เป็นหมอที่เลือกที่จะแบบแนะนำแบบคนไข้จริงๆเข้าใจไหมเขาแนะนำให้ทำแบบนี้
ได้
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะเด็กอายุสิบห้าใช้ได้
หนูเริ่ม
อย่างที่หนู
ค่ะ
หนูเริ่มทาครีมตอนไหนคนสวย
บอกอีกอย่างว่า ปสาม
พี่ก็เริ่มทาตั้งแต่เพราะพี่กลัวมาก
ค่ะ
ฮะพี่หมูเริ่มทาตะกี้เท่าไหร่นะ
ทาตั้งแต่ พี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วต้องยอมรับพี่นะแต่ก่อนนะพี่ทาในคาเมล่าโน่หน้าเนี่ยโอ้โห
ของหนูเหรอ ราคาพี่ปู
work เลย
<laughs> อย่างนี้ทุกคนครับตัว eye cream ตัวเนี้ยของปาป้าฟิลเนี่ย
หนูไป สามร้อย เดี๋ยวนะปักใหม่รอบนึง
เป็น product ชูโรงของเขาเลยหนูก็ใช้อยู่เพราะเขาเห็นขวด
สองร้อยแปดสิบสอง
ทุกที่ จะบอกว่าปกติอ่ะมันประมาณสามร้อยสิบเจ็ดบาท
เพราะหนูใช้คูปองหมดเลยอะ
ราคาร้านดีๆอ่ะที่เอาไปปักกันอ่ะก็สองร้อยหกสิบ หกสิบกว่าวันนี้ในไลฟ์เราอ่ะเราได้ราคาดีมากนะ
สองร้อย
คือสองร้อยห้าสิบเก้าบาท ถ้าใครอ่ะอยากจะใช้ตัวคือของเขาอ่ะมันติด top อยู่แล้วอ่ะใน TikTok เวลา ranking อ่ะ
กันแดดราคาดีมาก
อันนี้ work มากจริงๆครับตัว eye cream ของเขานะ ซึ่งแก้มบุ๋มก็ใช้อยู่จริงๆตอนนี้
อันนี้อะไรที่บล็อกเครื่องสำอาง
มีอยู่ทุกห้องน้ำเลย แล้วเนื้อคือโอเคมาก
ตอนเนี้ย ของแน่นทุกที่หนูต้องขออนุญาตกลับบ้านสุขาสามไปจัดไปจัดกุของกุเครื่องสำอางของที่แบบมันไลมันเต็มก็ชุดเดียวมันมันเต็มไปหมดมันเต็มบ้านเต็มช่อง
จะจะเป็น อี พี ไหนดีคะ
โอ้โหมันแบบเสื้อผ้าแต่ไลตอนนู้นก็ยังอยู่
จะเป็นจะเป็นจะเป็นอีพี ไหนดีคะ
คือเยอะเยอะมากแม่จริงๆเยอะสุดๆ
ทุกคนกดได้นะครับตัวตัว
กันแดดราคาดีใช่
eye cream ดีจริงๆ กันแดดก็ราคาดีมากถูกต้องเลย
กันแดดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเองเหรอ
ใช่ ปกติเขาขายประมาณร้อยเก้าเก้า
อุ้ยไอคิว
มี flash sale อยู่นะคะกันแดด
ซึมเข้าไปเปลือกตาแล้วหนังตาแล้ว
กันแดดเซลล์แค่รายนี้นะ
ทุกคน
มีพร้อมหรือว่าต้องพีคะ
ชอบมากคือมันไม่ต้องเปิดฝา
มีพร้อมใช่ไหมครับ
ปึ้งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ หนูคุยของหนู
ที่สำคัญนะทุกคนแพ็กเกจเขาดู
อ่ะ
วันนี้ใช่วันนี้ราคาดีมาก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 ๆจริงๆ
ดี มันจบหมุนแค่นี้คือจบ แล้วก็ปิดแค่นี้เลย
วัน คือใครใช้ป้าป้าฟิลอยู่แล้ววันนี้ราคาดีมากๆนะครับ
แพ็กเกจดีเนาะ
ราคาดีมากๆไป
ใช่
เดี๋ยวเราไปสินค้าต่อไป
ดีมาก
ไปค่ะ
ตัวนี้
อย่าลืมกดกันแดดแม่
พี่พีทมีตัวนี้ที่เขาทำโปร
ร้อยเจ็ดสิบสี่
แล้วค่อยวน
แบบดี
บาทกันแดดร้อยเจ็ดสิบสี่
มา
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำโปรดีมาก
เอาให้ทำโปรเขาเหรอ
อันเนี้ยเขาทำให้
ๆตัวตัวอีกตัวหนึ่งกำลังหามอยู่ไหนเอ่ย
อันนี้
หนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้
คือคือ
อ๋อ
หนึ่งได้หนึ่ง
clay mask
เออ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 
อีกอันหนึ่ง
คือมาร์ค
นี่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 หนูแกะทุกอย่างตัวอย่างแล้ว นี่มาโคน
มาร์คโคลน
แต่เราได้สองคูณสองค่ะ
นี่นี่นี่ วู้อันนี้เขาให้ไม้มาด้วยไหมใช่ไหมเหมือนเห็นแวบๆในกล่อง
ในกล่องในน่าจะอยู่ในกล่อง
เพราะว่าเมื่อกี้หนูแกะอยู่ ตัวนี้เขาบอกว่า
นี่นี่ค่ะ
เป็นมาโคอ๋อใช่นี่เขาให้เขาจะให้ตัวไม้แบบนี้มันเป็นมาโคแบบนี้
อืม
อันนี้เหรอ
นี่ ช่วย
มาร์ค
อยากได้อยาก
แบบว่า
mark จะเลยตอนใกล้จะจบค่อย mark
มาร์คโคลนคือ
เนาะ
เออ
อะไรคะ
ใกล้จะจบแล้วเอ้ยไลฟ์แล้วค่อย mark
นะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ใช่หมายถึงว่ามันใช้ยังไงมาร์คโคลนดียังไง
มาร์กเนี่ยมาร์กทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกเลยสำหรับตัวนี้ก็คือข้อดีของเขาคือ มันจะไม่แห้งตึงเนาะแล้วก็อันเนี้ยเขาจะลดเรื่องของการที่แบบว่าเกิดแบบต่างๆเรื่องของความ
อันเดียวกันปะคนละอันปะพี่
ต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือมันหน้ามันไม่แห้งตัวเนี้ยนี่อุ้ย
ปักหมุดก่อน
พี่จุ๋ม แล้วมันจะเย็นๆนะตัวมาร์คของเขาอันนี้
กลิ่นหอมมันแบบ
เดี๋ยวคอยดูฉันฉันไม่ได้เอามาแบบนำเสนอพวกเธอแล้วฉันก็ไม่ใช้นะ
เดี๋ยวนะ
ฉันก็จะเอาไปใช้เหมือนกันอันเนี้ย ฉันพูดตรงๆ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่หนูมาไลฟ์อ่ะ หนูไม่ได้ไลฟ์ของเขาจนครบทุกอย่างของแบรนด์ขนาดนี้
อ่ะปักหมุดให้แล้ว
ตอนที่เรามาไลฟ์อ่ะมันจะมีเนี่ยอย่างอันนี้ เห็นไหมตัว eye cream แล้วก็ตัว ตัวนี้คือตัว cleansing ของเขาใช่ไหม แต่รอบเนี้ยคือเขาขน นี่มันหมดทุกอย่าง เอส เค ยู เขาที่เขามีแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
หอมเย็นๆเนาะอันนี้เนาะ
ทุกอย่างของเขาที่เขามี
ทู เอส เค ยู ค่ะวันนี้
มา
อันนี้หอมเย็นๆคล้ายๆบัวหิมะ
ทุกคนครับ จะบอกว่าอันเนี้ย
เย็นสบายผิวมาก
เออ
เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เขาทำราคาพิเศษให้เรานะปกติอ่ะปกติตัว clay เขาเนี่ย
วิผิว
อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับมันคืออะไรมันคือภาษาไทยที่ทุกคนคุ้นเคยคือโคลนมาร์กหน้าครับแต่ว่าตัวตัว
เนื้อละเอียดดีนะ
clay เขาเนี่ยมันเป็นสีสีขาวๆนะแล้วก็แปะไป texture ก็จะนิ่มๆลื่นๆแปะเอาไว้
โหให้ดูเนื้อเขาน่าใช้มาก
แล้ว
เนื้อเขาดีมาก
ค่อยล้างออก
ดีอ่ะ
ทิ้งเอาไว้นะครับ
ดูเนื้อเขานะ
ดีไหมพี่
เนื้อเขา
เนื้อเขาละเอียด
ดี
เนื้อเขาดีมาก
เนื้อ เนื้อครีมเขาดีทุกอันเลยจะว่าไป
เนื้อเขาอะ เหมือนเป็นอารมณ์แบบครีมทาหน้าแบบเนื้อนิ่มๆเลยอะ
อืม
พี่อยากให้บุ๋มทาพี่มากตอนนี้
เนื้อแบบวิปครีมแบบนิ่มๆอะ
ก็คือจริงๆอ่ะมันช่วยเรื่องผิวแห้งมากๆนะใครเป็นคนผิวแห้งมากๆผิวหน้าแห้งอ่ะ
นางพันธุรัตน์จะออกนะ
ใช้ตัวนี้ครับ
นางพันธุรัตน์จะออกมา
ทิ้งไว้คล้ายๆมาร์กหน้าแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมาร์กจองล้างออกปกติเนี่ยเขาขายสองกระปุกอ่ะสามร้อยสี่สิบสี่นะใน
ถึงสิบห้านาที
shop เขาอะครับใน shop เขาอะ ตกกระปุกละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันนี้ราคาในไลฟ์เรา
คนนี้ ราคาดีมาก
สอง สองกระปุกนะตัวนี้เป็นตัว product ที่เขาทำให้เราวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ได้สองกระปุกเหรอคะ
หารสอง
ได้สองกระปุก
ใช่ได้สองกระปุกเลย
กระปุกละ
เก้าสิบ
แปด
แปดสิบบาท
บาท
แปดสิบไอ้เก้าสิบ
แปด
เฮ้ย
เออ
แปดสิบเก้า
แปดแปดแปด
กรัมเนี่ย
บาท
สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
แล้วเป็นแบบบับเบิ้ลฟิลอ่ะ
กี่กรัมคะดูสิ
จริงๆปาป้าฟิลนะ
อุ๊ยอันนี้อันนี้ต้องกดอันนี้ต้อง
มีแต่คนตกเลขพี่พีทบอก
สิบห้า
กด
ห้าสิบห้ากรัมเยอะมาก
กรัม รวมทั้งหมดเป็น
มันมาร์กได้นาน
คือ
ร้อย
นะเนี่ย
ใช่
คือคิดดูว่าเราได้สองกระปุกนี้ไปในราคาแค่หนึ่ง
บ้า
ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจริงๆนะคือเขาทำราคาตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราราคาดีมาก
สบายผิว กลิ่น กลิ่นแบบพี่ไม่ต้องห่วงนะคะอุ้ยมีแอลกอฮอล์ไหมหรือว่าอะไรเขาไม่ใส่น้ำหอมนะคะแล้วเขาไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะให้ใช้เนี่ยก็คือพอกทิ้งไว้ห้าเอ้ยพอกทิ้งไว้
มีน้ำหอม
ห้า
สิบถึงสิบห้านาทีนะคะเราล้างออกนะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่
อืมไม่ต้องมาทุกวัน
ว่าวันนี้แบบหน้าเราไปผจญโลกกว้างมายังไงอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือใช้ได้เลยอย่างที่หนูบอกว่าตัวของปาป้าฟิลเนี่ยคือเขาขายดีไม่ใช่แค่เมืองไทยนะแต่ว่า
อุ๊ยอันนี้คุ้มมากอะจริง
อย่างแบบว่าที่ไหนนะอินโดหรืออะไรนะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะเขาก็ขายดีมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้ของเขาเนอะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจับต้องผลิตภัณฑ์ที่แพ้ง่ายและราคาจับต้องได้เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยผลิตพวกสกินแคร์ต่างๆของเขาออกมาแบบนี้เองจ้ะ
จะว่า
คือคือปกติอ่ะหนึ่งกระปุกของเขาอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเขาขายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุกเขาขายสามร้อยสี่สิบ
เนี่ยแพ็กเกจนี้ดีมาก
วันนี้ ในไลฟ์อ่ะเขาลดให้เกือบครึ่งหนึ่งเนาะสองกระปุกเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะ
แต่หนูขอชาดีเลยนะ ปวด
เอาปะ
ๆอุ๊ยพี่พีท
ท้องอ่ะ
หนึ่ง
ที่เป็นเซ็ตตะกร้าฮอตมาก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เซโซดาเนาะ
แย่ละ
จริงๆราคาดีมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคือราคาที่ กระปุกละแปดสิบกว่าบาทอ่ะแปดสิบเก้าบาทนะครับในในของคุณภาพแบบนี้แพ็กเกจจิ้งแบบนี้
ฟ้าบอกว่าแวมไพร์บุ๋มแซ่บมาก
เนาะ
หนูบอกทุกคนยังว่าหนูเป็นแวมไพร์ได้เพราะใคร ถูกใคร
ก็ตัวหนูเอง
ถูกใครกัดฮะ
ไม่มีใครกัด
ไม่เชื่อค่ะต้องกลับให้ดูตรงนี้เลย
โอ้ย
ไม่เชื่อค่ะ
มา เปิดคอมา
ยายผีจีนแกหยุดพูดนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ยายผีจีน
ลูกประคำของแกนะมันใหญ่โตนะ เข้ามาเลย
อย่าให้เข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นแวมไพร์จากผีจีนกลัวกลายเป็นแวมไพร์
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ต้องมีท่าด้วยนะต้องมีท่า
พี่พีท
น่ารักจังเลยครับ เขียนน่ารักจังเลย
อยากเปลี่ยนเป็นแวมไพร์ค่ะพี่พีท แต่ว่าคงไม่อนุญาตเนาะ ไปก่อนดีกว่า
ดูดูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่
ไปไหนล่ะ โอ๊ย
จะบอกจะบอกว่าอย่างที่บอกนะตัว clay เนี่ย ราคาดีมากนะ ดีเหมือนตัว cleansing ตัว cleansing mask เมื่อกี้เลย แต่ตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งคือ mask โทนอ่ะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ ต้องการปรับผิวต้องการให้ชุ่มชื้นอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมรู้ไหมหนูถึงอยากใช้มาก
ตัวนี้เลย
แต่ก่อนนะหนูเคยใช้ตัวมาโคนบางตัวใช่ปะแล้วตอนนี้หนูก็ไม่ได้ซื้อใช้มันนานมากๆแล้ว แล้วหนูก็เป็นคนชอบที่ใช้แบบพวกตัวมาที่มันเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเวลาที่เราล้างปุ๊บอะมันจะสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาพวกแบบตัวโคลนตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย
อืม
มันเป็นอีกอันหนึงที่มันเลิศ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โรสและราคาก็เลิศมาก
ราคากระปุกหนึ่งมันแปดสิบกว่าบาท มันเก้าสิบบาทอะ
ตะกร้าฮอตมากแล้วตอนนี้
ราคามันดีมากเนี่ยหูพี่จุอ่ะพี่พีจับผิวมันเย็น
อ้อม
เขาสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะ
คืออันเนี้ยมันช่วยปลอบประโลมผิว
เธอต้องมา ตอนนี้เลย
แล้วก็วันไหนที่เราไปตากแดด
คนอื่นมาไม่ได้
เริ่มเลย
หนักๆอ่ะ
เลยมีเธอคนเดียว
เริ่มเลย
วันไหนที่ตากแดดหนักๆอ่ะหนูแนะนำว่าให้เอาตัวมาแบบเนี้ยไปมาเพราะว่าจับผิวหนูอ่ะ มันเย็น
อุ๊ยอุ๊ยมันลื่นอ่ะ
มันจะช่วยประโลมผิวเราที่เวลาผิวเรามันมีความร้อนมันมีการอักเสบเกิดขึ้น ตัวมาโคลนแบบเนี้ยมันจะช่วยประปลอบประโลมผิวเรา พี่เห็นไหมทำไมหมูมันถึงไปลงไปคลุกอยู่ที่โคลน
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ตกใจเลย
หมู
ทำไมอะคะ
มันช่วยลดความร้อนในร่างกายของเขา
ตอบหน่อย
อืม
ใช่มันลดความร้อนในร่างกายมันมันเป็นการพอก
นึกออกไหมหรือว่าฉะนั้นทำไมเขาต้องลงไปนั้นมันเป็นการพอก
อ่า
แล้วผิวหมูมันชมพูไหม
เออ
ชมพู
เออ
อ่ะโชว์ตัวนี้ชมพูไหม
เข้าใจปะ
อย่าเลยยังไม่เสร็จ
พี่บุ๋มแล้วมันช่วยเรื่องอันนี้ด้วยนะ
ก่อนเลยจะได้เก็บให้
พี่หมูคลุกโคลนมายังครับ
มันพูดยากอ่ะพี่ดูเขา
โอ้
เดี๋ยวพี่คืนนี้ค่ะ
คืออันเนี้ยคือสิ่งที่มันแบบง่าย ๆ เลย แล้วบางอย่างว่า อุ้ยโคลนมาจากนู่นจากนี้มันดีเธออันเนี้ยมันถูกต้อง
ส่วนประกอบดูส่วนประกอบเขาซะก่อน
อ่า พี่ต้องกดเข้าไปดูนะคะส่วน
ส่วนส่วน
จริง
ประกอบ
ประกอบมีดินขาวนะครับ ดินภูเขาไฟ แล้วก็กรด
อุ้ยน่าลองเนาะอันนี้เนาะ
ที่พูดไม่ได้หรือพูดได้
จริง
อันนี้น่าลอง
ไม่รู้แต่
มัน
จะ
ว่า
จะดูด
บอกว่าผิวมันเย็น
ดูดออกไปเลยอ่ะ
เป็นเป็นกรดที่นำเข้าจากเยอรมันนะครับ
ไม่สรรพคุณเขาดูดิ
เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะคะ
มันแบบมันง่าย
หน้าถัดไป
ๆ เลยกับการที่เราแบบใช้ตัวเนี้ยอย่างที่หนูบอกอีกรอบว่า ถ้าพี่ไปตากแดดมา ไปเล่นกีฬามา ไปท่องเที่ยวไหนมา วันนี้แบบออกไปเราไปเดินออกไป หรือว่านั่งไปนั่งกินหมูกระทะมารู้สึกว่าร้อนเหนอะหนะตัวร้อนๆหน้ามันร้อนๆเอาตัวนี้
ใช่ ใช่ แบบนั่งมอไซค์ตากแดด
ไปปลอบประโลมผิว
ได้สองกระปุกไปเลย
เนาะเอาตัวเนี้ยไปพอกทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้า มันจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ในราคาแค่เก้าสิบบาท
ราคาไม่ร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้สองกระปุก
แล้วพี่ดู
ใช
ลองเอา
่
ยอดขาย
ไปเถอะเอาไปลองเถอะ
ดูยอดขายในตะกร้าเขาได้เลยว่าสินค้าของเขาอ่ะ คือขายดีมาก
ขายดีมาก
ขายดีสุด
นึกออกไหมขายดีมากทุกตัวขอละเออ
จะบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ วันนี้เราขายปาป้าฟิลนะครับ ซึ่งเขาเป็นเครื่องสำอางอะ ที่เน้นสำหรับคนที่แพ้ง่ายเลย แล้วก็เขาพยายามทำสินค้าเขาอะ ให้คุณภาพอ่ะพอๆกับพวกแบรนด์ ดีๆ โดยที่ราคาเนี่ยเข้าถึงได้แบบสุดๆ มันก็เลยเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆในกลุ่มสกินแคร์ใน TikTok นะครับ วันนี้ราคาที่เราได้มาเป็นราคาที่ดีมากๆราคาที่ดี
หนูไม่โอเคค่ะ หนูจะฟ้องแบรนด์เขาค่ะพี่พีท
มากๆ ว่า
ดีเกินไปเหรอ
เอาผิวของหนูคืนมาค่ะทำไมฝ้านี้มันชุ่มเฉอะ
นี่พี่ปู
ดูมันออร่าขึ้นมาขนาดนี้
หนูมาร์กมาเมื่อกี้นี้ที่ผมให้
ดูสิคะ
ก็อยากลอง
น้องอ้อมไป
จับสิ
อ่ะ
มาร์กทีน้องอ้อม
ต้องเช็ดก่อนปะหรือว่า
มันลื่นแล้ว
นี่นี่ให้
มาร์กเลย
มันแบบ
ให้กล้องดูใกล้
คุณบุ๋มให้น้องอ้อมมาร์กหน้าไป
อยากมาร์กอ่ะ
ดูดิ
ๆอันนี้คือ
จับดิเกตเนี่ยสองข้างแล้วมาพร้อมกัน
เฮ้ย
มันแบบมันมีความดูดิ
เนียนเลย
เฮ้ย
อ่ะจับจับ
เอาให้น้องอ้อมมาร์กน้องอ้อมหน้าหน้า
เออ
ข้างนี้ดู
เฮ้ย
หน้าไม่มีอะไร
หมองแล้วข้างนี้มันดูแบบ
เท่าไหร่อ่ะ
จริง
ร้อยเจ็ดสิบเก้าหนูซื้อดีกว่า
F
จริงจริงจริง
หนูไปซื้อก่อนดีกว่า
คือผิวหนูมันอาจจะดู
ได้สองกระปุก
ซื้อดีกว่า
ยากมา
ไปซื้อก่อน
ได้สองกระปุกมา
อ้อมเดี๋ยวพี่ทำให้
บุ๋มบุ๋มลองป้ายพี่หน่อยพี่อยากรู้มันจะ
ลองซิ
อุ้ยหนูซื้อดีกว่า
หลุดไหม
มีคนบอกว่าใช้ดี
ฮะ
ลองป้ายมันจะหลุดไหม
เพราะใช้เกือบทุกตัวของแบรนด์นี้
ไม่ต้องเป็นตัวนี้ค่ะ ต้องเป็นตัวบาร์
ซื้อดีกว่าราคาแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ๋อ
แล้วเธอไม่ล้างหน้าเหรอ
เช็ดเลยมันได้ไหม
อ่ะได้อะวิธีการใช้
มีไอ้นี่
นี่ไงมีบาม
cleansing balm นะคะ สวยแล้ว
ไม่เป็นไร
เป็นหนูทดลอง
สีชมพู
แต่ว่าอันเนี้ยคือเชยใช้อยู่แล้วมา
นางแบบนางแบบ
อันนี้พี่จุ่มลองเมื่อกี้ดีมากเลยพี่บุ๋ม
ว่าจะไม่ซื้อ จริงพี่ไปกดซื้อได้พี่ชอบมาก
อุ้ยแข็งแรงอ่ะ
โอ๊ย
แตงโม
พี่บุ๋มคะเพื่อนๆถามว่าแล้วแต่ละสีมันต่างกันอย่างไรคะ
ก่อนไรไม่มีแรง
แต่ละสีต่างกันยังไงคือแต่ละสีต่างกันยังไงอ่ะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบแม่จ๋าตัว
เนี่ยสามสีเนี่ย
cleansing นะคะ ข้อดีของการใช้ cleansing balm คืออะไร ข้อดีของเขาคือมันจะทำให้หน้าของเราอะลดการเสียดสีต่างๆที่เกิดขึ้นในการเช็ดหน้าด้วยสำลีหรืออะไรต่างๆก็ตามเนาะอ่ะตัว cleansing พี่วิธีการใช้ตรงฝาเขาอะจะมีตรงนี้
เอากลิ่นไหนดี อ๋อมีฝามาให้
มันมีตรงนี้ ใช่ไหมแล้วพี่ก็มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ก็แค่ดันออกเพื่อไว้ตัก
จะแอบดูเขาบอก
อะไรนะ
นะ สีชมพูเรื่องความสดชื่นแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็จะช่วยเน้นเออสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะผิวแพ้ง่าย
ครับ
เป็นกลิ่นแตงโมนะคะหอม
เป็นกลิ่นแตงโมส่วนตัวนี้มันจะเป็นวิตซีมันจะช่วยเรื่องของความกระ
อุ้ยชอบมาร์กมากเลยน้องอ้อม กดมาร์ก
นะคะ
อันนี้
กดมา
ส่วนตัวนี้
แตงโม
หน้า
ตัวนี้สีเขียวจะเป็นอะโวคาโด
แล้วก็กดอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้สดชื่น
มันจะช่วย
เออแต่
อ่ะ
เรื่องของ
อันนี้กดผิดไงก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนนะ
การผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆย้ำว่าอ่อนๆไม่ได้เยอะนะไม่ได้หนักเยอะ
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งจะเป็นตะกร้าสี่สิบกรัมซื้อตะกร้าสี่สิบกรัมก็ได้จะเป็นแตงโมมีแค่แตงโมอันเดียวเดี๋ยวจะใช้
อ่า
อ่า
แตงโมกับอ้อมให้ดูอะ
มาแตงโม
ไหนเอาไม่มาร์กอันนี้เหรอนึกว่าจะ
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อน
อ๋อล้าง
นี่
ว่า
จะจะบอ
ก่อน
มันจะออกไหม
กว่าปกติอะครับของเขาเนี่ยกระปุกหนึ่งอะประมาณสักร้อยแปดสิบ ตัวที่ปักหมุดอยู่อะเป็นโปรพิเศษในวันนี้นะครับก็คือร้อย
อ่ะแล้วเธอนวดหน้า
ใช่
แปดสิบได้ไปหนึ่ง
เกลี่ย
นวด
บวกหนึ่ง
เกลี่ยให้ทั่ว
อย่างนี้เลย
คือหนึ่งแถมหนึ่ง
เลยน้องอ้อม เกลี่ยให้มันทั่ว
ได้ตัว
เหมือนเราทา
เลย
cleansing balm
ครีมอ่ะ
อืม
สีชมพูไปสองกระปุกนะ
น้องอ้อมใส่ว่ะแล้วค่อยเอาอันนี้
ค่ะ
ขายดีมากขายไปเป็นร้อยแล้วตอนนี้ขึ้นฮอตเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดอ่ะถ้าใครเห็นคือตัวนี้ทุกคนแย่งกันกดเพราะว่า
เช็ดออก
ปกติราคานี้คือหนึ่งกระปุกนะแต่ว่าในไลฟ์เนี้ยเขาให้ราคาพิเศษก็คือได้สอง
รู้แล้วเอา
หอมค่ะหอม
กระปุกครับ
ค่ะ
ถ้าใครใช้ cleansing balm อ่ะกดได้เลยราคานี้คือดีมากดีมาก
หอมเว้ย
คนท้องใช้ได้ไหมคะพี่บุ๋ม
จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาให้ตัว cleansing balm ใช่ไหม
ใช่ มีคนถามค่ะ
ถ้า cleansing balm ลองถามเขาหนูไม่แน่ใจตัวสีเขียวเพราะว่ามันผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆแต่ว่าวิซีก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสีชมพูหนูว่าใช้ได้ เดี๋ยวลองให้พี่ปูถามเขาแป๊บนึง
อันนี้แพ้ง่ายใช้ได้
เพราะว่าตัวนี้แพ้ง่ายใช้ได้ไม่ใส่น้ำหอมแล้วก็ไม่ใส่แอลกอฮอล์
นี่พี่ซื้อละ
จริงเหรอ
หนูซื้อไปแล้วสองอย่าง
อ่ะแล้วเธอไปล้างหน้าในห้องน้ำ
เนี่ยเนี่ยเอามาร์กได